แตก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 หน้าบ้านเหลืองแตก
หมดปะยังมีปะ
ไม่ไม่หมดยังมียังมีมีสี่ตัว เดี๋ยวเน็ตไปตรงบันไดแป๊บนึงนะ
ค่อยๆเล่นนะ
I need consumables.
บันไดน้องบันได
โดดได้อีกเหรอ
ตัวมีตัว มีตัวมันเพิ่งโดดลงมาตัวนึง
โอเคโอเค
เฮ้ย
โดดยัง
สวย
แตกแตกแตก
สวย
เดินลง
เล่นคนเป็นทีมเลยเนี่ย
ไม่อยู่
อย่างนี้ใครจะไหวกับเราอะ
เสี่ยวอยู่ตรงหิน เดี๋ยวมา พอนึงผมมีวงยามา ถือผมผมเลย เหี้ยไม่ทันใช่รีบรีบยิงมาไงเกมจะ
Help!
โอ้ยเพื่อนดู
เอาเอาเอา
ยิงไม่โดนเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งล่าง สามชั้นปะ
เมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างอ่ะบ้านอะไรอยู่ข้างล่างล่าสุดเออขึ้นชั้นสอง
ต้องเนตอะเนตเยอะๆมันลูกซองปะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่โอซี่
ลงแล้ว
Awesome. We are number one. We are number one.
นี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยเหรอเราเนี่ย ถึงยังวะ
เอาก็เองตายไง
ใครจะไหววะเนี่ย
เองตายพี่ก็เลยได้ปัก
สอนเพื่อนหน่อยสอน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ผมจะเน็ตแล้วรอแป๊บนึง
เจ็บเจ็บ
เล่นก่อน น็อกสองน็อกสาม
น็อกเองน็อกเองน็อกเอง
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยตัวลงไปไหน
มันกลางสีแล้วพี่
ริมน้ำปะ
พี่กลางสี มันซ้ำ
หมดปะ
ตั้ง
หมด
กูได้สาม
เกม
Victory belongs to us.
สาม
ไม่ได้ไปต่อกูโดน
Help!
อุ๊ย
Watch out!
สวย
ไม่เตะแล้วอ่ะสัตว์เลย
สุดแล้ว
ใช่หรอโอ้มาล่ากูไอ้สัตว์เลยผมบอกเพื่อน ฆ่ามันฆ่ามัน ไม่โดนนี่สวย
เฮ้ยโหย
วนวน
โดนเหยียบตายไปไปหน่อย
ไม่ตายที่ไดโนเสาร์
อ๋อ
ไม่เว้นนะครับ
ไม่เว้นค่ะ
ไม่ได้ไหมเมื่อนั้น
ไปอยู่เซเว่น หิวข้าว
เรา ทำงานเซเว่น
อืม เราเล่นได้ไง
ยืนค้ำให้แครี่ พนักงานเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น
แบบเดี๋ยวมัน วิดีโอ
นั่นแหละมึงเลยต้องแบบต้องไหว้ต้องอะไรอยู่แล้วถ้ามึงเข้าพัก บอกเจ้าที่ว่าเรามาอยู่นะอะไรแบบนั้น ขอช่วยดูแลรักษา มึงคิด คิดมากอะไร อ่า อืม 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 มันเกิดจากการคิดจะมันก็เกิดจากการกลัวมึงกลัวได้ไงมันก็เลยแบบไป มันมีความกลัวได้ไงแบบ มันก็เลยฝัน Hello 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 สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ
ครับเล่นไหมครับ
สวัสดีครับ
เล่นครับผมเล่นครับเล่นเล่นด้วย
เล่นรีบิกไหมครับ
เล่นครับผม
โอเค
สวัสดีคนดูด้วยครับ เพิ่งจะ stream เพิ่งจะ stream คนดูไม่มีเลย คอมเมนต์ผมไม่ได้ฟังง่ายนะครับผม
งงใจเลยเมื่อกี้กะแบบว่าเหยียบช่วยเองเต็มที่เลย ตายคู่
เสียงเอ๋ไมค์ไม่ค่อยดี
<laughs> เหยียบตายคู่เลย ทั้งคนทั้งเอง
สวยจริง เล่นหน้าคนนั่งเยอะ สี่เป็นแรกปะล่ะ
สกิลเลยที สวัสดี
I need a weapon.
อืมเว้นสองดีกว่าเว้นสองดีกว่าแทน
เป็นสอง
อืม
ได้
ที่สูบบุหรี่อยู่ยิงไม่ค่อยถนัด
อืมไปเป็นไก่ก็ได้
अरे मेरी मदद करो।
เบอร์สี่ไม่ได้ติดตาม
อ่าเผื่อเพื่อนโดดเอง คือผมโดดช้า
กันกัน เดี๋ยวกันไว้เดี๋ยวติดต่อ ไม่ชอบฟัง
พี่โดดไม่เป็นสักที
ไม่
โดดล่มเนี่ยไอ้เหี้ย
สี่ร้อยเจ็ดสิบโล แต่เดี๋ยวนี้คนโดดเป็นโดดห้าร้อยหก ลงตีนมา
หาตรงนี้นะเป๊ะ
เฮ้ยซ้าย ซ้ายมี
เลย
น็อกลงไปสิ
I got supplies.
น็อกหนึ่ง มีอีกตัวหลังกล่องนะ
เดินเดินไป กล่องน็อกกล่องน็อก แต่กล่องบนกล่องบน
Watch out!
สวย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอาหมดแล้วเนาะมีเราแค่สี่คน
ไม่ใช่อะไรก็
ไป
อ๋อไอ้ตัวนี้ไงที่มันเปิดไมค์บนเครื่องอะ ต่างชาติอะ
เป็นครั้งแรกที่ลงมาแล้วมัน
แต่ในสโคปสี่ปะ
อะไรกัน
ตรงกล่อง
เจอลูกซองมาได้หน่อยนะเจ็ดนัดอะ
นี่สองสองเจ็ด
I got supplies.
สองจุดนัดละ
ขอฟอร์ซ่านะ
ตรงมาเลย คูณสาม เหลือ
I got supplies.
มีเลดดอทเหลือปะ
ผมก็หาอยู่
ตอนนี้แปดแล้วไม่พี่เลย
นี่สองเจ็ด
I got supplies.
เอ้ยคูณหกอ่ะหกอ่ะ
เอาลูกน้อง แล้วนึกว่าจะไม่ได้
คูณสี่ เหลือ
I got supplies.
มีใคร ที่วางตู้ซื้อ
ผมตั้งร้านค้าไว้เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ไม่เพียงพอเล่นได้
Marked a location. Marked a location.
แล้วก็เอ้ยติด
ได้ละได้ละ
โอเค
แล้วก็ยา ยาน้ำ ตั้งเหลือสี่บาทอยู่หน้าตู้ที่ผม
Marked a location.
เข้าตัวผมละ อยากได้กระเป๋า สาม มีกระเป๋าสามเหรียญไหม
I got supplies.
ครับ
ไอ้พี่ยังไม่มีไดโนเสาร์เลยครับตรงนี้
ได้ ได้เลยดอทอ่ะ
แต่เสามันมีสามตัว ที่ดอทเห็นอยู่แต่แถวไหนนะลืมแล้วไปหาเอาก็ได้
ไม่เจอเหมือนกัน หมายความว่าตรงนี้ไม่มีไดโนเสาร์เหรอพี่
ใช่ใช่
มีกี่ตัวครับสองตัว
เอ่ออีเวนต์เล็กมีสามตัว
ไม่รู้เหมือนกันโอเคโอเค
พี่พอเราก็สวยมาพี่ให้ไดโนเสาร์เพิ่ม
ผมก็มีเหมือนกันตอนนี้
ผมมาดูมิดให้
ถ้าผมมีคนบอกพี่ไม่มี
เบอร์เบอร์สี่เหรอ
ใช่เอาไหมหรือว่าให้ผมไปหาให้
กำลังไปกำลังไป
โอเคเดี๋ยวผมรอตรงนี้
เบอร์สองมีเหรียญเหลือป่ะครับ
พี่พร
เหลือสองเหรียญครับ
อ๋อโอเคครับ
เออ
ผมมีคนยิงบอท
คนคนคน
กำลังไปกำลังไป ซ้อนเพื่อน
ข้างหน้าเลยมา
นี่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 
ไหวปะ
ไปสู่ข้างบน
เฮ้ยมันตั้งกระสวยมันตั้งกระสวยยิงกระสวย
หัวแตกหัวแตก
ซ้อนทีมดีครับ
จะหนีกูเฉย
มีโฮโลอ่ะ โฮโลไทโฟ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับ
มาจากไหน เอ้ยรถมาหน้าผม ไอ้เสาตัวเล็กชนรถใหญ่ได้ปะ เป็นรถปิวอ่ะ
ไม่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 ปิวไม่ปิว
น่าจะตีเขา
มีบนเขาบนเขามาเบอร์หนึ่งข้างหลัง
เบอร์หนึ่งข้างล่าง นอกนะ ที่เอาตัวเดิมนี่ใช่ปะ มีคูณหกอ่ะ
Marked an enemy's death crate.
ตรงไหนวะตรงไหน
นี่ศพอ่ะ
Marked an enemy's death crate.
อืมผมตั้งร้านค้า ทิ้งตั้งอยู่หน้าร้านค้าห้าร้อย
I got supplies.
ถ้ามีเป๋าสามหมื่นบอกผมพี่
ครับผม
เอาเอาเอามา
ครับ
เดี๋ยวอย่าแช่กันนานอย่าแช่กันนาน
ผม อยากยิงตัวใหญ่ไว้ ไม่หาตัวใหญ่แล้ว
ได้
พี่ไปล่อมาให้เอาปะล่ะ
เดี๋ยวผมมาแคปการ์ดเลยนะ
ต้องต้องลุมยิงนะไอ้แซนอย่าเล่นไกลเกิน หาไม่ทัน มันต้องลุมยิงมันตัวใหญ่อะ
น่า
เฮ้ยสามแยกมี
ตัว
อยู่นี่
หมดปะ
ดาวอยู่พี่
ไม่รู้ล้มอ่ะ
โอเวอร์ มันเลยสัส ที่ไหนตัว
พับจี
ตัวใหญ่ออกหมดแล้วนะไม่อยู่ในแมปแล้วนะ
หนูไม่ดูหนัง
เฮ้ยกล่องไม้มี
เออขี่ขี่ได้แล้วไดโนเสาร์ไปแล้วเลยนะ
airdrop วะไปดูปะ
ดูสิบครั้งนะ
ไปดิไปดิ
แต่ไม่เหมือนพี่
มีรถมีรถมีมอสรถจิ๊บโอ้ยเฮียจิ๊บอ๋อไอ้สัตว์เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม
หน้าผมเยอะจัดเลย สี่ตัวพี่ ตรงผมเลยหน้าผมแบบชิดเลยมันชาร์จผมนะ
ถ้ามี
เอาดิเอาดิเอา ดิตัวหินเนี่ย
Watch out!
น็อกตัวนึง น็อกสอง น็อกสาม อีกตัวนึงไม่เห็นนะ
อีกตัวนึงน่าอยู่ข้างหลังพี่ยิงตอนแรก
เขามีเกิดใช่ปะ แต่มันไม่มีตัวใหญ่เนาะ
นี่ตรงนี้มีตัว
Marked a location.
ใช่ใช่ตรงนี้
โอเคโอเค
เราไม่ไป
ผมดึงยาครับ
มันโดดลงมาเลย
ที่ผมเล่นตี้เมื่อกี้
เหลืออีกตัวตัวเดิมเลยนะตัวที่เพื่อนยิงตรงสามแยก
เออที่ทำแยก หกสามเต็มที่ศพเลยพี่ ลงมาแล้ว เก็บยา ไป
รู้ว่าทำไมมันถึกจังไอ้เหี้ย จากสามนี่
สามครบตี้ไอ้ที่ โอ้ยเฮียเบอร์สี่โดน ชิบหาย
โอ้โหไม่ร่วง
มาแล้ว
มันมันโดดลงมาอีกตัว
เอ้ยลงใหม่ลงใหม่
ตรงไหนได้พี่ตรงไหน
โอเค
ตอนแรกผมเห็นตัวเดียวไงใช่เลย
ตัวโดดจะน็อกครับ
ได้ ตัวโดดน้อง
นี่นี่บ้านนี้อยู่นะ บ้านน็อกบ้านน็อก ตัวใหญ่มาไอ้เหี้ย
เฮีย
Help!
โอ้โห ตัวใหญ่มา
เฮียตัวใหญ่นี่เสือก ยิงตัวใหญ่ให้ตายดิจะระเบิดละ เบอร์สามดึงได้ปะ
ดึงได้ครับถ้ามาหลังก้อนหิน
โอเค ในบ้านซุปตายแล้วเหรอ
ผมยิงตายไปแล้วตัวบนบ้าน แบบแตกแล้ว
ตัวใหญ่ตายแล้วมันโดนตี้ วงหน้าเจ็บเลยนะหน้าวงชิดอะ
Thank you.
มันตั้งร้านค้าไว้ข้างล่าง เขาสูงนะพี่พรเขาแคบอะ ดีพีมากๆเอ้ยมันเล่นก็
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวยมันเล่น ก็สวย
Watch out!
ฝั่งนู้น
เนี่ยเนี่ยผมช้า โอ้มันบินไปแล้วไอ้พี่ บินเข้าวงไปแล้ว
เราเราเข้าวงก็ได้นะพี่วงไกล
เออเราไปเล่นในวงเลย
รอรอรอมันเอียงมองมองหน้าวงไว้เดี๋ยวมันจะเอียงเข้าหน้าวงนู่นไงนู่นไง
พี่วาง พี่วางร้านค้าไว้
เห็นปะ
มา ตรงไหน
เสาไฟเสาไฟ
ตรงไหนวะมามาให้หน่อยดิ
หน้าเสาสัญญาณน่ะ
Marked a location.
ฝั่งนู้นน่ะ
Marked a location.
หน้าเอ่อ
อืม
ไอ้ power หน้า power
เออ
งั้นก็เข้า power
อ่าเมื่อกี้ยิงไปตรง power อะ ที่ยิงมันตรงเสาสัญญาณนี่
ผมชอบวิ่งผ่านอย่างนี้เลย อยู่ไหน
เอ้าผมก็ผ่านมาเมื่อกี้ ใน power เหรอ
อืม
ไอสัตว์รถมอไซค์เหี้ยนึกว่าคน
เอ้า อะไรของพี่วะ
วางวางนี่
ไม่ใช่ตรงนู้นอ่ะหมายถึงตรงนู้นแต่แต่ power อ่ะมันมาเมื่อกี้
ทัวร์ปะเนี่ยเอาเวอร์
นี่ดิ มันอยู่ในนี้แหละแต่มันแอบ
เออรอมันก็ได้ เห็นแล้ว
พี่วางตู้ได้ไหม
ได้ได้ได้ ไอ้ตังค์เหลือสิบสอง
แต่พี่หิวอ่ะ
แต่ก็โดนชาร์จเหมือนเล่นลูกซองกัน
แม่งดักปาดกูแน่เลยเหี้ย
มันต้องเหลือตีนะเอาไงไปหรอมั้ง น็อกโซนตัวหนึ่ง
เหี้ยแต่ถ้ามันออกมายิงฟรีนี่ก็ไอ้นี่เลยนะชิบหายเหมือนเรา
Marked a location.
เออดักก็ได้ดักตัวหนึ่ง
ไม่เหมือนกัน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่ ข้างตู้
หน้าผมตัวหนึง เออเออ
ได้สองตัวเองด้วย
มันวิ่งมาจากฝั่งเนี้ย
ได้วะ
เพื่อนนอนอยู่
นะ
เฮ้ยนั่นไงมันลงแล้ว
Watch out!
อ๋อไอ้สัตว์มันลงแล้ว เพื่อนเอาแม่งเลย
ลากให้ลาก
กูดักเอาแม่งเลย
เห็นไหม
มันขึ้นกระสวยนะ ขึ้นกระสวย
เออขึ้นกระสวยอีก
ตายตาย
ขึ้นกระสวยอีก
แต่ตัวเดียวตัวนั้นละเอาเลยเลยผมปล่อยให้ยิงเลย
ขอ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 ผมไหวผมไหว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กูว่าน็อกชัวร์ไอ้เหี้ย
ขึ้นแล้วป่ะ
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยผมไหวผมไหว
เออเอาเลยเอาเลย
ได้แล้วผมยืนดู
ไหวชิวไหวชิว มันจะทำไงวะมันจะเข้าวงไงวะอยากรู้อะ
นี่ไง
Watch out!
ยิงดิ เอาดิยิงดิไม่พอนิ่งๆเลยเนี่ย เลยอะไร
บนหลังคาห้องน้ำเอ้ย
Watch out!
เออยิงเลย
พี่พี่ไหวพี่ไหว
เออผมปล่อยให้ ปาไฟไปดิไม่มีหรอ
มันซีกระตุกจัด
ให้เพื่อนขับนะขับได้ปะ
ไปด้วยกันเลย ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย เฮ้ยเดินรอดเลย เติมน้ำมันไหมเพื่อนเติม ถึงไหมเนี่ย
เออต้องเติมก่อน
ถึงเนี่ย ไม่
เพื่อ
ทำไมเพื่อนเต็มเลย
โทษโทษโทษ
ตาย
ได้ปะ ได้ได้ได้รับเลย ตีที่ยางแตก
พี่แฝด
เชี่ยกลัวแม่งอยู่ใน ในนั้นอะ
Watch out!
เฮ้ยเพื่อนยิงน็อกอะ
มามา
ขออนุญาตไปดู ดูสโมก เฮ้ยมาเก็บ airdrop คนนี้
Help! The best.